จักก็อีกท่าไหน รถจักรยานแถแทะลงข้างทาง ไปชนกับกกไม้ รถจักรยานหายท้องเป็นไงโชคดีแต่ก็ไม่เป็นอะไรมาก แต่ก็เจ็บ มาล่องคือกันละเด
Okay. Yeah.
ตักกี้ฉันขับรถตะเลิดไปทางนู่นไปป้าทางคดต้องงงฉันก็เลยโอรถกลับมาจอดบนเดินนี่แหละ
Okay. Yeah.
พ่อใหญ่ก่อสังเงะมาดูฉันเต้นบาลายล่ะ โอเค
Okay. Yeah.
เอาไปนอนกันได้แล้ว อย่าวัวละอีกกันหลาย เด้อ
Okay. Yeah.
อีนางน้อยนี่ มันกระบวนแท้
Okay. Yeah.
ๆบาลาเถอะเออ
Okay. Yeah.
ฝั่งนี้เห็นมีอยู่ตะตะ ตามแนวมดมานี่
Wow.
ฉันจนดีใจเลยเด้นี่
Wow.